พูดถึงหลักจริยธรรมและธรรมาภิบาลในการขับเคลื่อนธุรกิจ Successmore เนี่ยประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญในการสร้างเครื่องมือที่ทำให้คนสามารถไว้วางใจ และทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตได้จริง เพราะว่าองค์กร Successmore เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก เพราะเราเป็นระบบแบบเครือข่าย เมื่อเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก สิ่งที่ต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้ นั่นก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งไว้เนื้อเชื่อใจนี่มาจากไหน ก็มาจากความเป็นบริษัทที่เป็นธรรมาภิบาล มีความโปร่งใสชัดเจน Successmore จะยึดถือความโปร่งใสมีธรรมาภิบาล เป็นประเด็นแก่นของการสร้างธุรกิจที่มอบความยั่งยืนไว้บนผืนแผ่นดินไทยนะครับ เราจะไม่มี การสวมบทบาทที่ ไม่ชัดเจนนะครับ เป็นฝั่งบริหารทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาสร้างสายงานได้แม้กระทั่ง ญาติสนิทก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจในการสร้างเป็นนักธุรกิจได้ ก็สวมหมวกชัดเจนตรงนี้ก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่เกี่ยวข้องกับ Successmore ได้